สวัสดีครับร้าน PC ออโต้ซาวด์ชุมแพรับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ทุกชนิดนะครับ เมื่อวานนะครับมีเชฟนะครับผมมา ติดตั้ง ชุดเครื่องเสียงกับชุดซับสิบนิ้วนะครับผม แม่เหล็กสองก้อนโครงเงา ร้อยเจ็ดห้านะครับ ไปดูกันเลยครับว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีปีเจ็ดแบนแยกซับอิสระครับออกไปใต้คอนโซลนะครับ แล้วก็ front ก็เป็น front เดิมครับก็คือแปลงสัญญาณให้นะครับ สามารถเล่นได้เหมือนเดิมครับแล้วก็ สำหรับเป้าเดิมก็ใส่ลำโพงแปดนิ้วเข้าไปนะครับผม ติดไฟแสงสีให้ด้วยครับเพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นชุดตู้ซับครับ ชุดตู้ซับ clean clean ครับใส่ไฟสีชมพูครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ เล่นแสงสีนิดหน่อยครับแล้วก็ไปดูกระจังหน้าครับ ก็จะมีชุดกระจังหน้าด้วยครับ หน้าก็เป็นแปดนิ้วกันน้ำนะครับ พร้อมแหลมอีกหนึ่งคู่ สวยงามครับไฟสีชมพูครับ แล้วก็จะมี ฟิวสองตัวใส่ให้นะครับ แล้วก็มีชุดตู้บนหลังคานะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ ไปฟังเสียงกันเลยครับ
อ้ายก็มีหัวใจคือเขาเด ลา ติดแค่เพียงหน้าตา อ้ายมันบ่ดี ถ้าแม้นว่าเลือกเกิดได้คงบ่มีพยาเกิดมาผู้ให้จังสิสะอ่อนคนหน้าตาดีมีทางเลือกหลาย ถ้าสิเปลี่ยนชีวิตของอายก็สำคุณสร้าง มีแต่โตกับใจห่างๆที่มันหักจริง ก็บ่คือ คุณแผนคนหล่อคนที่บ่พอ สลอเรื่องผู้หญิง ถ้าถามถึงความหักจริงได้เครื่องอายอยู่บ่ คุณฟังจังอายก็มีหัวใจ อายน้ำตาไหล ยามที่เจ้าทิ่มลง คลอง คุณฟังบ่เคยนอกใจ วันทอง แล้วคุณแผนของน้อง เฮ็ดได้คืออายอยู่บ่ ถ้าคือปลีกชีวิตของอายก็ซ้ำคุณสร้าง มีแต่โตกับใจห่างๆที่มันหาจริง ก็บ่คือคุณแพงคนหล่อคนที่บ่พอ ก็หล่อเรื่องผู้หญิงถ้าถามถึงความฮักจริงได้เพิ่งอายอยู่บ่ คุณสร้างจังอายก็มีหัวใจ อายน้ำตาไหล ยามที่เจ้าทิ่มลง คลอง คุณสร้างบ่เคยทอดทิ้งวันทองแล้วคุณแผนของน้อง หากได้คืออายอยู่บ่ คุณสร้าง บ่เคยนอกใจ วันทอง แล้วคุณแผนของน้อง เฮ็ดได้คืออายอยู่บ่
ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ถามเขามาได้นะครับผมร้านอยู่ชุมแพ ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
หัวเว่ยโนว่า วาย เจ็ดสิบ